เวลา 13:52 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงคุณหญิงชยุตรา วชิรพัทธโสภา เป็นผู้แทนพระองค์ไปถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดพระธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม เพื่อสืบสานพุทธประเพณี วัดพระธาตุพนมเป็นวัดเก่าแก่ได้รับการยกฐานะให้เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารเมื่อปี 2493 และเป็นที่ประดิษฐานพระธาตุพนม ปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์ภายในบรรจุพระอุรังคธาตุพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระอุระของพระพุทธเจ้าที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวลาวเคารพบูชา ที่ผ่านมามีการบูรณะปฏิสังขรณ์หลายครั้งโดยในปี 2518 พระธาตุพนมได้หักพังลงทั้งองค์เนื่องจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันจึงมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ทั้งองค์ในปี 2519 แล้วเสร็จในปี 2522 ซึ่งในปีเดียวกันนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานในการบรรจุพระอุรังคธาตุและสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 18 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงเป็นประธานในการยกฉัตรพระธาตุเป็นฉัตรทองคำ5ชั้นหนักประมาณ16กิโลกรัมประดับเพชรประมาณ200เมตร โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์วางพวงมาลัยจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระแก้วณลานหอพระแก้ว จากนั้นไปยังพระธาตุพนมถวายผ้าห่มพระธาตุพนมวางพวงมาลัยและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาพระธาตุพนมปัจจุบันมีพระธรรมวชิรโสพลสำลีปัญญาวโรเป็นเจ้าวาดมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษารวม158รูป เวลา 15:41 น.พลตรีหญิงคุณหญิงชยุตรา วชิรพัทธโสภาเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังวัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระเจ้าอนันตยศพระประธานประจำพระธาตุเจดีย์วชิรธรรมโสพลถวายดอกไม้ธูปเทียนแผ่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจ้าหน้าที่อาราธนาศีลรับศีลพระราชวชิรธรรมโสพลประธานสงฆ์ให้ศีลจบผู้แทนพระองค์ประเคนพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชแด่พระราชวชิรธรรมโสพลเจ้าวาดวัดพระธาตุหมื่นหินพระครูวุฒิปัญญาวิสิทธิ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดป่าศรีพลทองและพระครูประหลัดวชิระโสพลญาณผู้ช่วยเจ้าวัดวัดพระธาตุหมื่นหิน จากนั้นประเคนพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 พัดรองที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชแด่พระครูประหลัดธรรมกิจปัญญาวชิโรเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด จากนั้นผู้แทนพระองค์ไปยังอุโบสถวางพวงมาลัยและจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระเจ้าหลวงล้านช้าง พร้อมกันนี้เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์โอท็อปจังหวัดกาฬสินธุ์จัดแสดงผ้าไหมแพรวา ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมายาวนาน โดยเฉพาะในพื้นที่บ้านโพนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์แหล่งกำเนิดผ้าไหมแพรวา ซึ่งปัจจุบันกลุ่มทอผ้าได้ร่วมสนองพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการต่อยอดและอนุรักษ์ผ้าไหมแพรวาให้คงอยู่ นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ข้าวเหนียวเขาวงกาฬสินธุ์ที่ได้รับการจดทะเบียนเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา โดยข้าวมีลักษณะพิเศษคือมีกลิ่นหอม นุ่ม และไม่แฉะติดมือทั้งยังมีผลิตภัณฑ์หัตถกรรมงานจักสานจากไม้ไผ่ไร่แท้ อาทิกระติบข้าว ตะกร้า กระเป๋า ฉลอม และกระจาด